สวัสดีครับผมนี่ก็พบกับช่องไม้ไพวันอีกแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้จะไปตีต่อที่ว่าเจอกันไว้สองลังนะ ช่วงหาเห็ดนะครับผมนี่ก็ พี่โทนครับหรือว่าพานโทนนั่นเองครับ นี่ก็พี่ชื่ออะไรผมไม่รู้
ผ่านอีกครับ
พานิชครับผม นี่ครับยินดีที่ได้ได้รู้จักนะครับ
ยินดีครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเลยครับนี่เตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงตีนเขาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ พีเอสกับพี่โทนก็กำลังเตรียมของอยู่นะครับ นี่ครับเขาลุกนี่ครับที่เราจะขึ้นกัน นี่ครับผมครับกำลังเตรียมของอยู่นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมต้องเตรียมตั้งแต่ตีนเขานะครับเพราะข้างบนไม้ไผ่เยอะมากเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พอดีจังหวะสวยพอดี
พี่โทนก็อยู่นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับเขาที่เราจะขึ้นกัน ข้างบนนู่นนะครับ ใช่ผมแล้วก็ ข้างรถจอดนี้นะฮะ ก็จะมีเห็ดโคนด้วยนะครับ มาดูนะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดเล็กนะครับ
เป่าถึง
เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ นี่ครับผม
เพราะน้ำมัน
เยอะครับ ขาวหมดเลยครับ
ฝันไม่เหมือนฝันว่าเลยนะ
นู่นครับ
ลูกสูงหลังวัดโค้ง
นู่นครับ
เนี่ยพี่อยู่ตามร่องนี้นะ ไปไหนแล้ว
มันไม่ล่องหรอกพี่
ซ้ายลูกที่ว่าหลังวัดโค้งไม่ลูกสูงนะ
มันไม่ล่องอะพี่ มันเล่นกลางๆไหลๆเลยกันเลยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน บนเขาครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ ยังไม่ถึงร้อยเมตรนะ นี่ครับ
หอบ
ชันครับผม นู่นครับปล่อยคนแก่อยู่ข้างหลังครับ
ตามไม่ทัน
โอ้ขึ้นเขาแล้วครับผมคือไม่ได้ครึ่งลูกครับหอบ
จะวางก็วางไม่ได้ครับผม
หาหันโหดนะครับผม
ครับ
หันนะครับ เห็นไหมครับผม นู่น ยอดเขาอยู่นู่นเลยครับ ได้ยินเสียงคน ได้ยินเสียงพานไหมครับ เสียงหอบ
ไปครับ
ขาโทรตามหลังครับผม
อย่าทายคนแก่อายเขา
ผมจะถ่ายคนเดียว
ขออภัยภาพไม่นิ่งด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
หอบครับผม
โอ้โหพอเขามีเนี่ย
นี่แหละเห็ดเพาะพี่
เออ
นี่แหละครับผมไอ้ที่เห็ดเพาะออก
หมอที่บอกมาหาเห็ดเพาะกันที่นี่เอง
ป่าเห็ดเพาะเลย
โอ้ผมมีอีกหลายที่
เออ
โอ้ยผมเดี๋ยวเจอกัน
ป่าเต็งครับป่าเต็งเห็ดเพาะ
ข้างบนอีกหน่อยครับผม
เห็ดเพาะเห็ดไข่ชอบออกนะครับแบบนี้
ขอขึ้นมาอยู่บนก่อนครับ
อีกนิดเดียวครับผม
เหนื่อยจัด ก็ ครึ่งทางแล้วนะครับผม นี่นะครับ สองคนนะครับ <laughs> แย่ครับผม เอฟเดี๋ยวมาดูบรรยากาศสวยๆข้างบนนี้ครับ นี่ครับผม นี่ยังเป็นยอดต่ำอยู่นะครับ นี่ครับ เขาลูกที่ผมจะขึ้นนี่คือสูงที่สุดใน ในที่เราเห็นดำๆนี่แล้วนะครับนี่ครับ อาการเป็นไงลูกพี่ นี่ครับผมเขาลูกนี้ครับที่เราจะขึ้นกันยอดแหลมนี้ครับ จะมีต่ออยู่สองรัง ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่า ใจมันรักครับ ก็ไม่รู้จะพูดไง ครับนี่ครับบรรยากาศที่สวยครับผม นี่ถ้าว่าเป็นหน้าฝนใหม่ๆนี่ก็ เห็ดไข่หรือว่าเห็ดละโงกครับ เยอะมากเลยครับนี่ครับ แล้วก็เห็ดพอบหรือว่าเห็ดเพาะภาษาบ้านผมนะครับเนี่ยเยอะมากครับ จะเป็นเขาเต็งรังทั้งลูกนะครับ นี่ครับแล้วก็ลูกนู้นครับลูกนู้น ลูกนู้นก็เต็งรังนะครับนั่นเห็ดไข่กับเห็ดเพาะขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ลูกนู้นครับ ลูกนู้นครับ คือว่าจะเป็นเต็งรังทั้งหมดนะครับแถวนี้ ยอดนี้ก็เต็งรังนะครับ เห็ดไข่เยอะมากครับนี่เป็นเต็งรังหมดครับ ผม เอา เอาทำอะไรลุง
ขอนั่งพักก่อน
เพียรไปไหนอะ
นะ
เพียรนะ
เดินเข้าไปตรงนี้ ใช่ช่องนี้เปล่า
ใช่เดี๋ยวเราขึ้นสันนั้นแล้วก็เบี่ยงออกซ้ายมือ
เดี๋ยวออกซ้ายใช่ไหม
ครับ โอเคครับผมขออนุญาตเดินไปอีกสักพักนะครับเดี๋ยวค่อย ดูใหม่ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงรังแรกแล้วนะครับ เห็นถุงยางผมป่ะ นะครับถุงยางอยู่นะครับ นี่ครับตำหนิผมคือมัดถุงยางไว้นะฮะ ขึ้นมาเลยพี่ นี่ครับผม ถุงยาง นี่นะครับนี่อยู่ข้างบนอยู่บน
อ๋อ
นี่ครับนี่ครับเฮ้ยเฮ้ยตัวตัวยังบินอยู่พี่เห็นป่ะ
มันกำลังเข้าเข้า
เอออุโนไปสายเลยไหม
ปล่อย
เนี่ยเนี่ยรูอยู่เนี่ยเห็นไหมนะนั่นไปสายเลยไหมพี่
เข้าอยู่ครับ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ต่อกำลังจะเข้าหลังนะครับผม
รอสักครู่นะครับ
พี่ขึ้นมาอีกหน่อยดิ ไม่ทำอะไรหรอก เชื่อผมผมอยู่คนเดียวเหงานั่นเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
อืม
นั่นนะกำลังบินอยู่นะ
นี่ครับต่อกำลังจะลงรัง
เฮ้ย เห็นไหมครับ
ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่าครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ต่อกำลังจะเข้ารังนะครับผม ไม่รู้จะซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน
คนนั่งยืนดูกันอยู่
นี่รูรูแรกอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ตรงไม้ผมไม่กล้าเปิดไฟนะครับผม เดี๋ยวค่อยเปิดไฟทีเดียวครับนี่ก็รูที่สองทำตำหนิไว้นะ นั่นไงพี่ เด็ดนั่นนะนั่นนะ กำลังเข้าเต็มเลยเหมือนกันพี่โอ้โห
เหมือนกันได้เป็นหลักเข้าแล้ว
เออ นี่ผมรังที่สองนะครับ รังนี้ลากรังยาวเลยนะครับ นี่ครับ มาอีกแล้ว เห็นไหมครับ
นี่ก็เป็นอีกหลังนะครับ หลังที่สองนะครับ
ผมมา กำลังลงไปสายเลยครับผม
ที่ว่าผ่านพรพามานะครับผม ถัดจากกันมาประมาณสักยี่สิบเมตรได้ครับจากหลังเมื่อกี้
ก็ไม่ค่อยแจ้งนะครับนี่ลากยาวลงมาข้างล่างนี่ครับป่วย
ตรงนี้ยายเขาไหม
นี่ใหญ่ใหญ่มันลากรังยาวเลยพี่ แต่ว่ามีแต่คนบอกว่ารังล่างอะน่าสนกว่า อยู่ในพี่ขึ้นมาอีกพี่ขึ้นมาอีก รังอยู่ข้างบน
นะครับเห็นแกเดินช้าหน่อย
เขามีที่จับกันมาไม่ได้เอามาเฉย
เอาฟ้ารถไว้เหรอ
เป่ารถเลย
กลัวรถหายเลยพี่
ใช่
มันใกล้ไปเปล่าวะ
ผม ใกล้จะได้เวลาทำภารกิจแล้วนะครับ ครับเห็นรูต่อนะครับตรงหัวไฟเต็มๆทิ่มอยู่นะครับปากรูนะครับผม เห็นคุยต่อไหมครับ นะครับปากรูครับ ตอนนี้ต่อก็ได้เข้ารูหมดแล้วนะครับ รอความพร้อมอีกแป๊บนึงนะ
ไม่แล้ว
มันอยู่กับตอไม้หรือเปล่าเนี่ย
แล้ว ฮะ
อยู่กับตอไม้หรือเปล่า
ลากไม้เลย
ไม่รู้แล้วไอ้น้ำมันพี่พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ใช้ขวดเดียวแหละใช้ของพี่โต้ขวดเดียว
ใช้ขวดเดียวพอ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เอาเลย
ออกไปไกลก่อน
อ่ะ
ไฟอะน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันนั่นในมือ
อ่ะ
เอาละครับ เราจะลุยกันแล้วนะครับ
เวลาไม้ออกอะปัญหาคือ เออ
ตรงตรง นี่ที่มึงเหยียบตรงนั้นใบไม้นั่นอีกลุง เหยียบจับ เหยียบเลย อืม ครับเราครบกันแล้วนะ
มีเสียงไหม ใช่ไหมนั่นนะ
ใช่ใช่เสียงมัน
ลั่น ถอดเสื้อตีต่อโชว์ซะมั้ง
เหลือผ่านพรบอกจะต้องถอดเสื้อตีต่อไปแล้ว นี่ดูผ่านพร acting โอ้ไฟมันทิ่มมาพี่เอาไฟลบนี่เดี๋ยวให้เห็นชัดๆนั่นเห็นไหมครับนั่นแหละเห็นไหมครับ
นี่ครับผม
นี่เห็นหน้าตาชัดๆเลยครับ
คนบ้าสองพัน
พรดึงขวดออกสิ
คนบ้าสองพันสิบแปดนะครับ
โอ้ป่านนี้มันนอนแล้วเอ่
นี่ครับนี่ครับ นี นี่ครับดู
นอนแล้วรู้
้ย
นี่ธรรมดาทำไม่ได้ครับหามอีกแล้วครับ
พี่ต่อจ้า
นั่นนั่นนั่นเห็นหน้าชัดๆนี่
ได้แล้วพี่เอาเลย
ยังยัง
โอ้ย
เฮ้ย
เนี่ยแล้วนอนแอคด้วยอ่ะยังยังยัง
นี่
ไม่ต้องใจร้อนโดยังไงมันก็ไม่ออกมาหาเราหรอกใช่เปล่า
แต่นอนแอคเลยแหละ
เดี๋ยวผม เล่นแล้วพี่ตายมาตัวนึง สนุกสนานกันไปนะครับผม กับการกับครั้งแรกในการหาต่อหลุมนะครับเอาต่อหลุมครับ เนี่ยครับ
คุณเอาอะไรนะ
บึ้ง
โบ
โน่นผ่านพอเล่นเบิ้งอีกแล้วเอาหมดนะครับ
ผมว่างอะผมไม่รู้ทำอะไรพี่
นั่น
เออก็พี่ไม่ยอมเปิดผมก็ขุดบึ้งขุดอะไรไปเรื่อยๆผม
เจอบึ้งเอาบึ้งด้วยครับผม
อย่าเพิ่งเปิดใจเย็นโอ้ เอามาแบบนิ่มๆ เล่นกันแบบนิ่มๆครับ
หลีไฟนิดนึงครับผมเอาไว้ส่องเห็ดมั่งครับเจอเห็ดอยู่แปลงนึงประมาณสิบกว่ากิโลครับ
เดินลงไปหามันนะ
เดินลงไปครับ
เดินลงไปหา
ไม่ใช่น้ำหนักนะครับเดินครับ กล้องผมก็จับภาพจัดเลยครับซู
เอาบินออกมาตัวหนึ่งนะ นี่นี่
แมงวี
เสาเสาอีพี่โทนจะร้อยยังไงเอา
ปะแนวเจน
ผ่านโทนเตรียมจะลงมือแล้วนะครับผม เตรียมจะขุดแล้วนะครับ
นะครับลูกพี่ผมจะลุยแล้วนะครับ
เรามีหน้าที่เชียร์ครับ คอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับ
พี่ไม่เอาอันนั้นออกอ่ะไม่เหม็นควันเลยพี่
เหม็น
เออแล้วไม่เอาออกกันนะนะ
ลืม
เฮียนั่งโดมไปเถอะ
เรื่อยๆเรื่อยๆมันต้องรีบร้อนโอ้รีบใส่ถุงมือทำไมวะ
อะไรนะ
ใส่ถุงมือตอนล้วงอย่างเดียวนะ
ใช่ไง
เดี๋ยวล้วงไปเจอจับตัวจับตูดมันยุ่งอีก
ถึงกันหน้าสะบัดกันเลยทีเดียว
ใกล้ได้เวลาแล้วครับผม อดใจรออีกสักนิดนะครับ
เขาบอกว่ารูนี้นะน่าลุ้นฟ้าเลย
เออ แต่ว่าตัวเข้าเข้าดีเหมือนกันนะนะ
นะ
อืม
ต้องดูรูลึกป่ะ
ไหน
เอาเอากระจอบ
ลึกไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
เราก็ไม่รู้
หน่อยเดียว
ก็ครั้งแรกในชีวิตของเราเหมือนกันไอต่อดินนะ
อืม
ของผมนี่แหละของผมด้วย แล้วก็อย่าบอกว่าสามคนเราเลยนะ
สามคนเลยต่อดินน่ะไม่เคย
เออ
นี่แหละครั้งแรกนะครับกับต่อดินต่อหลุมนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงจะได้เรื่องไหม
เฮ้ยเราพี่ใหญ่เราไม่บอกว่าครั้งแรกเว้ย
หาโทษกลัวเสียฟอร์มอีกครับ
<laughs>
หาโทษป่าแตกเหมือนกันเถอะ อดใจรออีกสักนิดนะครับผมอาจจะนานไปนิดนึง
ใช่ครับผมนานเยอะเลยตอนนี้
นานเยอะเลยนาน หยุดภาพก่อน ตรงนี้เดี๋ยวเขาไปตัดเอาสักมั้ง
เอาให้นิ่งเลยแหละ
ไม่รู้อะถ้าว่าผมเจอต่อหลุมนี้นะผมว่าผมถ้าว่าผมเริ่มเข้ามาสายนี้แล้วอะสายไอหาตรงหาต่อนี้นะ พี่สองคนได้มาหาผมบ่อยนะ
ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าสูตรนี้ก็ทำคนเดียวได้ไงถ้าเกิดว่าเออทำแล้วมัน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่า
เราว่าก็ว่าทำคนเดียวได้
ใช่
อ่า
ไม่ไม่ต้องถึงกับเรียกถ้าถ้าเกิดว่าคิดว่าโอ้หลังใหญ่โอ้ยคุยหลามมาถึงเนี้ยอะไรเงี้ย
เออถ้าแบบนั้นนะ
เอออย่างนั้นน่ะมาช่วยกันได้
หรือว่าไอต่อ
ก็ไม่คิดอะไรมากมายหรอกสัก
หรือว่าไอต่อหัวเสือที่ว่ารังสูงๆ
เออ
ลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ
สักโลพอค่าน้ำมันแค่นั้นแหละ
เออ
อืม
<laughs> นี่เป็นการทดสอบนะครับผม test test
โหลหนึ่งสอง
<laughs>
พอแล้วพี่
เปิด
เออโห
เม
ใจเย็นให้มันนิ่งไปเลย
ด
มันเกินจะมันนิ่ง
เงินของพี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อะไรวะ มันนิ่งไปนานแล้วเอาเลยโอ้โหกลัวอะไรพี่ ไอ้ลุย
เอา
เชื่อน้อง น้องไม่ได้เรียนมา
เดี๋ยว
นี่
ไปจับอ่ะ ได้เวลาแล้วครับผม นี่ผานพรก็ได้ดึงจุกออกแล้วครับผมผานโทนได้ทำการขุดแล้วครับ
เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์มานะครับผม ยินดีรับฟังครับ เพื่อเอาไปปรับปรุงต่อนะครับ ลูกพี่ผมขุดแล้วนะฮะ ถ้าว่าขุดเก่งอย่างนี้ คุยกันอีกนานนั่นนะตัวน็อกหมดแล้วนะพี่เฮ้ยพี่ถึงแล้วพี่
ไปดูใกล้ๆเลยครับ
ถึงแล้วนะ ล้างเท้าฝ่ามือมั้งนะ
เอาใครอยากถ่ายก็ถ่ายเอา
น้ำน้ำมันล้างปวกครับ
อันนี้ อันนี้เสีย
ผ่านพรแตะแล้วกันนะครับผม
ช่วยกันครับ
แต่งแต่งปากรูครับ ถึงมั้ย
ตื้นอ่ะ
โผงตื้นนะครับผม ใช่แน่หรือเปล่าดูให้ชัวร์นะ
หน่อยเดียวเองพี่
น่า
โอ้โห
ไอ้ฝ่ายนี้ อาจจะลึกก็ได้
แต่หลังบนเนาะลากยาวไหมนะ ใช่ไหมอันนี้ไหมหรือว่าอยู่ข้างใน ผมว่าอันนี้แหละ
ต้องตามรูแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อันนี้เปล่าหลังมันนะนี่นี่
ไหน
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ต้องดูฝาต้องดูฝา
เปิดเลยเปิดเลยมันน็อกหมดแล้วพี่ หรือว่าไม้
นี่ตอไม้
ไม้
เอาไม้นั่นไงใช่ มันอยู่ใต้ต้นไม้
อืมอืม
ดูหน่อยเดียวเองกูตายแล้ว
เปิดรูหน่อยเปิดรูหน่อยอย่าเพิ่ง
โอ้ตัวหนอนเพียบเลยนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆเลยครับ
เอาถอนมา
มา
นี่ครับ
ทีละคนทีละคน
นี่ครับผม
ไม่ใหญ่นะครับ
ไม่ใหญ่นะ
รังเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าตัวเต็ม
มาเสียมา เอ็ดถือ
แต่หลัง
เนี่ยอันนี้ออกได้เลยครับ
แต่หลังบนน่าจะใหญ่แต่หลังบนรูลาดยาว
นี่ครับผม โอ้โหตัวเกือบเต็มนะครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ
รังเล็กนะครับ
หลังเล็กนะครับ แต่ก็เป็นครั้งแรกของประสบการณ์นะครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเก็บให้หมดเลยพี่ มันโอเคครับผมนี่ก็มาถึงรังที่สองนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่รังที่สองนะครับ
ก็ฟังเสียงไปก่อนนะครับ นั่งรอครับวันนี้
ก็นั่งดูดักพี่เอสไปก่อนนะครับ
ผ่านเอสก็ตบใหญ่เลยนะครับ
ให้มันตื่น
ช่วยกันครับหลังแรกต้องประสบความสำเร็จ
ให้มันตื่นให้หมดนะครับ
อ่าหลังที่สองก็ต้องประสบความสำเร็จครับ อืม
เอาง่ายเนี่ยพูดถึงนะ
เอ็ดเย็บ เย็บดินใส่กู
ไม่มีรูนี้ไม่มีพี่ ไม่มีไม่มีอยากย้ายยังปิดเต็มรูอยู่
เดี๋ยวให้มันตื่นอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะหมด
เฮ้ยมาจากไหน
รูนี้มีเสียวนะครับผม
เนี่ยโดนไฟเนี่ยเอา นี่ไงนี่ไงเห็นปะ
นั่นแหละนั่นเป๋แล้ว
แย่แล้วครับเพื่อนๆรูนี้
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ใช่ไหมไม่ใช่
แย่แล้วครับผ่านผอนโอ้ใช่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 
มัน
ไหนอะ
ไอ้
ไหนอะอ๋อนี่เนี่ย
ที่ไฟพี่นี่ไงนี่มาที่ผมแล้วไอ้สัตว์เลย พี่ระวัง
อ๋อรูอยู่ข้างบนแล้วครับ
เอาละครับ
เฮ้ยรูอยู่ไหน หารูให้ไวเลยรูเนี้ย
โอ้นี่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 
นี่นี่นี่นะพี่พี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยไอ้แก
นี่นี่
ใบไม้หักใบไม้ตบสิหักใบไม้ตบ
ไปไหนแล้ว
นี่บอกว่า
รูไหน
เนี่ย
พี่เพชรมันตามผมมาเลยอะ
มันมีรูดิ
หักหักไม้ตี
เฮ้ยเราอยู่ไหน
นะ น่าจะรูนี้แหละขอน มันเอื่อยๆมาจากตรงนี้
แต่พี่เห็นไหมเมื่อกี้นะใช่นะ
เนี่ยมันเอื่อยๆจากตรงนี้เนี่ย
ใช่ใช่สามสี่ตัว
เออ
นี่เนาะ
เอากูเข้าแล้วเอานั่นนั่นที่ขาก็อย่างนี้นั่นนี่เห็นไหมนี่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 
เออ
นี่นี่นี่
เมาเมาอยู่เมาอยู่
เมาอะไรเมาจะเล่นไฟเราเนี่ยเนี่ย อยู่ <laughs> อยู่ที่พี่โทนก็มีด้วยว่ะ
มันไปหาพี่ทศ
อุ้ยหลายตัวนี่ว่ะ
มาจากรูล่างหรือเปล่าวะ
เห็นแล้วไหมครับผม
พี่ว่าเฮ้ย อะไรเดี๋ยวก่อน เอานี่ก็มีอีกเนี่ย
เออนั่น
ตีใบไม้ตีหักไม้ตีเออ
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ยอยู่ไหน
ครับ
เดี๋ยวหารูกำลังหารูนะผม หลังนี้ไม่ใช่หมูนะครับ
บอกเลยนะครับไม่ได้โกหกนะครับผมนี่ครับ
นี่เห็นตัวไหมครับผม
นี่ครับ
นี่
นี่เลยครับ ไม่รู้มาจากทางไหนครับผม เฮ้ยรูไหนพี่
รูนี้แหละ
รูไหนรูนี้ล่ะ
รูนี้แหละ
เห็นแล้วเหรอ
เพราะว่าน้ำมันมันนั่นมาบุบมาตรงนี้
เหรออ๋อไอไอน้ำมันใช่ไหม
ไหนพี่ลองใหญ่ไหมด้วย
เย็บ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  เย็บ มึงจะเอามีดไปทำไม เย็บเย็บเย็บรูนี้เออ
ออกเลย
เหยียบดินกบเลยเออ
พี่พี่ข้างในข้างใน มันเอาจริงเว้ย
แย่แล้วครับ
หลังนี้มีตื่นเต้นครับผม
แล้วมันโอ้โหมันพุ่งใส่เลยอะ
ผู้ซ้ายบอกว่าใส่ไฟ
นี่นะครับฝันอตอนะครับ อันตรายครับ เพราะว่าเออเรา
ถ้ามาคนเดียวนี่แย่นะครับ
เราประมาทรู้รู้ล่างไปหน่อยนึง
มีเสียงไหมก่อน
บินมันใส่
พี่ฟังนะ
ยังมีเสียงอยู่ปะ
ยังอูอยู่
เริ่มจะเงียบเริ่มจะเงียบ
แต่ว่ายังอูอยู่
ใช่ ดูนี่ด้วยเนี่ยเมื่อกี้ปิดกระทืบตรงไหนไม่รู้
มีดผ่านไม่ขมได้ไงวะ
เออโห
ผมแต่มาปัดไม่ถนัดนี่
โอ้เอ้
ถ้าว่ามีไม่คมแสดงว่ากลัวเมียใช่ไหมพี่
ย
ใช่
<laughs>
อืม
ผลเป็นร้อยยังกลัวมาแล้วเลยอีกแค่คนเดียวกลัวไปเลย
เปิดไปแล้วเปิด
อุ้ยขอ เห็นแผ่นหลังแล้วนะผม
อุ้ยหลังนี้พอได้พี่ หลังนี้มาดีเว้ย
ผ่านพรบอกหลังใหญ่นะครับผมหลังนี้ รูปเจอแผ่นแล้วกว้างอยู่นะครับผม
ประมาณสามเมตรได้ครับ
<laughs> ที่ขุดไปนะครับ
อุ้ย ครับ
ตัวตัวครับมีตัวครับ
ปั๊บไม่รู้ว่าผมเอาตัวรอดก่อนแหละ พี่หยิบออกเลยเออหยิบออกหยิบออกหยิบหยิบนะ โอ้ยพี่
อืม
โอ้
โอ้พี่ทำอะไร
โห
มองไม่เห็นรู
โอ้โห
โอ้ตัวแตก ผ่านพอแล้วโอ้โหเลย
อ่ะทุ่งมา
โอ้ลูกไปเจอตัวอ่อนแล้วนะครับผม เห็นไหมครับผม นี่ครับ ชัดๆเลยครับผม นี่ครับ
โอ้โหเป็นรูป
มองไม่เห็นครับดินมันกบครับ
คนอื่นรู้ไหมแต่บ้านเราเรียกละเอียด
ละเอียดอะ
โอ้โห
กำลังเก็บตัวนะครับผม
ลูกพี่ผมทำอะไร
ไม่เป็นไรไปล้างน้ำเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เมาเมาครับเมา
เฮ้ย
มันเมาอยู่มันเมา
มันไม่มันไม่ได้เมา สภาพนี้ไม่เมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่
กำลังชุลมุนกันอยู่นะ
พี่เอ้ยมันตอมไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จูงมือไหมผมจูงมือไหมผมโอ้โหเต็มเลย
ตีตีตี
อุ้ย
เป้งเรียบร้อยครับ
ตอนนี้ สถานการณ์ไม่ดีนะครับผม
ทางนี้ลึกครับผมโค้งลึกนะครับ
สถานการณ์ไม่ดีครับ
บอกแล้วอย่ารีบ
เฮ้ยอยู่ไหนวะพี่ ไปไปไปอยู่ไหนพี่ โอ้โห โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้กลับลงมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บ
อืมนี่อะไรเอ่ย
เห็ด เห็ดเล็กเรานะครับนี่ครับ
ดาวเสาร์นะครับ
ก่อนกลับบ้านนะครับนี่ครับ
พิกัด
เป็นเห็ดโคนเล็กนะครับ
ไม่มีใครดูเลย
นี่ครับ
เงียบกริบ
นี่ครับผม
<laughs> นอนกันหมด พอได้ต้มครับแบบนี้
เนี่ย
หมูใหญ่นะครับเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราก็เก็บเห็ดนี่ก่อนนะครับแล้วก็นู่นครับข้างในเข้าไปข้างในนี่ เป็นเห็ดเล็กนะครับผม หลังจากตีต่อลงมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถึงมอไซค์แล้วครับมอไซค์อยู่นี่ครับ มอไซค์อยู่นี่ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวก็เจอกันที่บ้านนะครับ
นะครับ
สรุปที่บ้านนะครับผม
นี่อะไรเอ่ย
เดี๋ยวผมก็นี่ผลงานวันนี้ครับผมนี่กับผ่านโทนครับ ฝ่ามือก็จะใหญ่ฝ่าหน่อยนะครับเพชร
ครับผม
มานั่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงก่อน
นี่ได้แค่สองฝานี่ สองลัง นี่หน่อยหนึ่งแล้วก็ได้เห็ดโคนครับ
หลายรอบแล้วซักหลายรอบแล้ว
โคนมาถุงหนึ่ง
ไม่เห็นซักทุกวันเลยนะ
นู่นครับ บานเอ็กอยู่นู่น ไม่เห็นนะครับมืดตึ๊บเลย โอเคครับผม